ผมให้เพชรเม็ดหนึ่งพี่ชายเอาปะ
เฮ้ยโอ้โห
ด้วงเอาค่ะ <chuckles> ด้วงชอบ
คุณนี่คุณเอาเพชรจริงเหรอเนี่ยคุณเอาเพชรเหรอ
เอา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 เพชร
เฮ้ย
เอามามามา
คุณเขาเอาเพชรด้วยแหละเขาเอาเพชร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
เออว่าแต่วันนี้ม้ากับป๊าคุณอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่ครับ ตอนแรกอยู่แต่ว่าเหมือนเขาจะปรับเวลากันนะดิ
คุณโดนทิ้งเรา
เออดิ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอ คุณเพชรไม่อยากมีมาป๊าบ้างเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
เพราะว่า
มี ผมมีแค่คุณไง แบบมีเพื่อนแค่คุณไงแบบว่าป๊าม้ายังไม่อยากมี
อ๋อ นั่นสินะ
ทางเข้าอยู่ไหน เอ้า คือผมมาแล้ว
เร็ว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 
เออแต่ถ้าผมอยากมีพ่อคุณพอมีแนะนำไหมอ่ะ
ต้องเป็นคนที่คุณเลือกส
ผมิอยากได้แบบรวยๆอ่ะคุณ
ไอ้บ้า
ไม่ได้หรอผมอยากมีพ่อรวยอ่ะ
รวยๆแล้วถ้าอยู่กันไม่ได้มันไม่สนุกนะ
ผมอยู่ได้ถ้าพ่อรวยผมก็อยู่ได้เลย
มันจะไม่อบอุ่นนะ วันไหนอยากอ้อนอยากได้ความรักจะทำยังไงครับเนี่ย
อบอุ่นครับ ไม่ก็เดี๋ยวผมเอาเงินจากพ่อแล้วมาเอาความรักจากคุณไง <laughs> เขาเอาไปแล้ว
<chuckles> โอ้ไม่ทันหรอกเนี่ย
เฮ้ย เขาขับรถอะไรอ่ะ
ไม่รู้รถบ้านรถบออะไรอ่ะหงุดหงิดละ ทำไงเราจะถอดใจไหมเขาเลี้ยวไปแล้วนั่นน่ะ
ผมว่าเราถอด ใจเถอะเอ้ยแต่เขาอาจจะซ่อมไม่เก่งก็ได้นะเว้ยคุณ ถูกปะ
จริงงั้นเหรอ
เขาอาจจะซ่อมแล้วล้มแล้วก็เสร็จเราไม่รู้ว่าแต่รถเขาดูแรงมากเลยอะ
เขาคือใครวะ ได้ จริง ก็ต้องเป็นรถแบบ
เป็นรถที่มีมูลค่า
ถูกฮาคุโชหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
ฮาคุโชเหรอ
อาโลโล อะไรไม่รู้
ผมว่าผมพอจะเดาออกแล้วว่าเป็นใคร
ใคร
สักคนในแก๊งหนูตีฟอะ
หนูตีบอย่างนั้น โอ้โห เหลือเชื่อรวยซ่อมไฟด้วยเหรอ
<laughs> คุณจะบอกว่าเขาไม่ทำงานขาวเลยว่างั้น
ไม่ใช่เขารวยกันอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาไม่รวยเขาก็ต้องฟาร์มเหมือนกันนะ คุณเลยแล้วเลยแล้ว
เอาไหนอ่ะ
ในซอยในซอย ซอยขวานี่เลย
ไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมซ่อมให้ดู
เจ้าด้วง
<laughs> เขาเรียกคุณด้วยอ่ะเขารู้จักคุณ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เดปอ
ใครนะ
โอ้ย
เอาพี่เบโปเอารถใครมา
ยืมดูไว้มา
โอ้พี่เบโปหา เอ๊ะ
อะไร
อัน
<laughs>
<laughs>
ซ่อมไฟซะหน่อยอ่ะ
สู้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 เข้าในเมืองดิในเมืองง่ายกว่าเยอะ
เจอกันครับ แต่มันก็ไม่ทัน
ไม่ดักจุดเอาดิ
แต่
ดักจุดอ่ะ
งอนไม่ต้องพูด
เออยังอยู่ อ่ะอย่างด้วง อยู่ตรงสภาใช่ปะมันก็จะมีเกิดตรงฝั่งซ้ายตรงตะขอเห็นปะ
ค่ะ สายตรงคอ
แล้วก็แถวหน้าสภาอันนึงแถวซ้ายตรงตะขออันนึงแล้วก็ฝั่งท่าเรือเนี่ยวิ่งแค่โซนตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีเกิดอยู่แถวนั้นนะ5-6 จุดอ่ะ
อ้าวแล้วจุดก็จะไปเก็บกันแล้วเราแล้วมันค่อยงอกเงยออกมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือถ้ามันหายหมดแมปรอบหนึ่งใช่ปะมันก็จะเด้งขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เราก็เนี่ยดักโฟกัสตรงนั้นนะเพราะถ้าเราขับไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราจะสุ่มได้ไม่ได้ บางทีก็ไปไม่ทันเขาถูกปะล่ะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวด้วงขอคุยทีมก่อน
ถ้าเราล็อกโซน ถ้าเราล็อกโซนแล้วเราอยู่ใกล้ปุ๊บนั่นแหละเราก็ได้อย่างน้อยได้อันหนึ่งต่อรอบก็ยังดี
ได้ครับ
ใช่อันหนึ่งต่อรอบชั่วโมงหนึ่งก็ได้ 2-3 หมื่นแล้ว
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันเจ้าด้วง
ครับผม
ไว้กินเหล้ากัน
โอ้โห <laughs> พูดซะรู้เลย
<laughs> บ้าจริงๆเชียวพูดอะไรเนี่ย เสียภาพพจน์หมดนะ
ไม่หรอกคุณไม่ทันแล้วภาพพจน์คุณอ่ะ
<laughs>
คือผมพูดตรงๆเลยนะตั้งแต่คุณขับมาเนี่ยผมยังไม่ได้สักอันหนึ่งเลยอะ ใช่ปะ
ได้อยู่นะ
ได้หรอ เฮ้ยผมว่าอันนี้ได้ชัวร์อันนี้ได้ชัวร์
ได้ไม่ใช่เหรอ อันสองอันน่ะ
นี่ได้ชัวร์ได้ชัวร์ไม่มีคน
เออ มาดิใครลงมาดิใครมาย่าย่า โมโหละ
จะเก็บมันไว้ได้ไหมเรื่องของเราให้มันเป็น secret ไว้
ถอนคำพูดสิที่บอกว่านั่งกับด้วงแล้วไม่ได้สักอันน่ะ
นั่งกับคุณแล้ว สนุกที่สุด <laughs>
ขอโทษนะที่บังคับอ่ะ
ไม่คุณไม่ได้บังคับผม อุ้ยขอค่าซ่อมด้วยครับ ขอ
พังเลยอ่ะ
ค่าซ่อมได้ไหมครับ
อ๋อพี่ชาย ผมยังไม่ได้ขายเหล็กอะไรเลยพี่ชาย
พังเลยเจ็บ
โอ้แต่ว่ามันผมขับมาเลนผมอะครับแล้วมันเป็นเลนผมนะครับ
ด้ว ย
อะไรนะครับพี่ชาย
อันนี้มันเป็นเลนรถผมอะครับ
อ๋อผมมีทั้งเนี้ยทั้งตัว 500 พี่ชาย
เจ็บเจ็บ
โอ้แต่ค่าซ่อมโอเคโอเคครับ500ก็ได้ครับ
ให้ผมทำไมอะ โอ้โหงั้นผมก็หมดดิพี่ชายผมไม่มีอะไรแล้วนะ
เอ้าแต่คุณขับมาชนผมอะผมอะ
ผม ให้เพชรเม็ดหนึ่งพี่ชายเอาปะ
เฮ้ยโอ้โห
ด้วงเอาค่ะ ด้วงชอบ
เพชรเลยนะ
เอามา372
คุณนี่คุณเอาเพชรจริงเหรอเนี่ยคุณเอาเพชรเหรอ
เอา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 เพชร
เฮ้ย
เอามามามา
คุณเขาเอาเพชรด้วยแหละเขาเอาเพชร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แปลว่าเพชรเด็ดอะดิคุณ
เพชรมันแพงเยอะเลยนะ
อ๋อ
มันจริงทำไมคุณไม่เอาเพชรไปขายแล้วโอนเงินมาล่ะคะมันแพงมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
จริงเหรอไม่โกรธกันใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออเพชรเท่าไหร่อะครับคุณเพชรเท่าไหร่อะครับ
ขอโทษนะคะ
2,000หรือ1,200ครับ
มันแพงกว่า500 อีกนะคะ
เออ โหคุณมันแพงมันแพงมากเลยนะน่ะเพชรอะ
รู้สึกผิดแล้วว่า เอาคืนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
คนชื่ออะไรน่ะ
ครับ
คุณโคเคนมันเท่าไหร่คุณ
โคเคนอย่างนั้นเหรอ
ถุงละ500ถึง800ครับ
งั้นเดี๋ยวผมให้โคเคนคุณกับเบียร์แล้วกันคุณกระเป๋าอะไรอะ
ให้ผมเลยเหรอ
ใช่ใช่
ครับ
ผม
คุณให้ผม
เอาไว้คลาย
ขี่
เยอะ
เครียดเวลาทำงาน
ไปผิดเลนนะ
ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามันแพงไปอ่ะเพราะค่าซ่อมรถมันแค่700-800เองอ่ะคุณ
640ครับ
ไอ้เหี้ยกูสงสารเขาว่าเขาให้เพชรอ่ะ
เอาลืมเรียกช่าง
เอาไป
เอาตัว
คุณเพชรเรียก
500
ผมเต็มแป๊บนะครับ
ยัง
เอ่อกระเป๋าอะไรนะครับ
640นะแป๊บนึงตัวผมเต็มครับ
นี่ครับนี่ครับ
คุณเพชรเรียกช่างหรือยังน่ะ
ยังเลยคุณ
คุณรอซ่อมสิ
ผมเรียกแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้คือคุณไปทำงานมาเหรอครับ
ใช่ครับ
คุณเป็นถึงสภาแต่ขูดรีดประชาชนอันนี้คุณไม่มีแก๊งใช่ไหมครับ
จริงรู้สึกผิดอ่ะ
มีครับ
เอ้าเขามีแก๊งคุณไม่เป็นไรทั้งนั้นอะ
อุ๊ย แก๊งอะไรเหรอครับเนี่ย
นาคอครับ
นาขออุ๊ยเพิ่งเข้ามาเหรอ
ครับ
แต่ว่าคนเนี้ยครับน่ารักอะครับ
เอ้ยดูขอโทษนะคะ ฮะ
<laughs>
เอ้ย
เชี่ยไอ้เชี่ยเขาจะโกรธว่าช่างแม่งกูไม่รู้จักเอาหมดอะตอนนี้จน
131ครับ อ่ามีแกงไหมครับ
แต่ผมให้เขาไปตั้ง1,000เลยนะเว้ย
มีครับมี
คันละ750ครับ
เรียกกระเป๋าอะไรคะ
131ครับ
เอาไอ้เหี้ยกูตก
เช็ดรถได้ไหมครับ
ตามสบายแล้วครับ
อุ๊ย
เพลงเมื่อกี้ครับชื่อเพลงว่า Secret ครับ
เดี๋ยวเช็ดรถแป๊บนึงนะครับ
เออเฮียเขาเสียงหล่ออย่างวะไอ้สัสทำไมเสียงกูเกรียนสุดอะเอาแล้วเพื่อนกูหายอ๋อไปนู่น
ซ่อมคันไหนครับ
อ้าว
ก็เลยนะพี่พี
คันนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณจ่ายเงินไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่พีรับเคสไหนมา
49404
เรียกสองคนเหรอเมื่อกี้
สองคันใช่ค่ะ
เรียกมา เรียกมาคนละเคสเหรอ
ใช่ค่ะ
อือฮึเขาเรียกมาคนละอันอะเดี๋ยวพี่พีเอาตังค์ที่ไอแล้วกันพี่พีซ่อมของคันของด้วงเลยก็ได้
โห
เราซ่อมเลยเราซ่อมเลย
ไอเด็กเหี้ยศิวกร
ได้ได้
เรียกบอกกูเสี่ยวเฉย
ขอโทษด้วยครับ
เนี่ยถ้าเกิดตำรวจไล่ก็คือผมรอดอะ คุณว่ารอดไหม
รอด แล้ว คุณเก่งจังวะ
แล้วมันลงไม่ได้อะคุณ
ไม่เคยเห็นใครทำได้แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
คุณมันลงไม่ได้อะ
แต่คุณเก่งนะเว้ยดื่มด่ำกับความเก่งนี้ดิ ทำไงอะ ครับ คุณไม่ทำไงอะ
คุณถ้าเกิดเราโดดลงไปเราเป็นไงมั่งอะ
โดดลงไปเหรอก็ไม่น่าเป็นอะไรนะ จะโดดเหรอ
ผมว่า เราอาจจะต้องพาวอะมันไม่น่าได้เพราะคุณทรงเนี้ย มันจะทำอะไรได้หรอ
คุณลอง W S แล้วก็ A พร้อมกันสิ แล้วก็ W S D อะไรแบบนี้ เอ้
เฮ้ย
เนี่ยค่ะประสบการณ์การเล่นที่มา3 ปีของผม
โหคุณ3 ปีเลยเหรอ
<laughs>
ถามจริง
ดูชีวิตว่างนะ
พอๆกันเลยแต่ว่าคนละเกมนะ
คุณเล่น3 ปีเหรอ
ใช่ประมาณนะ
ผมไม่ชอบทางนี้เลยไม่ชอบ 01:59ไม่ชอบตอนนี้คุณกำลังเอาผมมาทิ้ง
ทำไมหรอ นี่ คุณ นี่มัน 02:12แล้วคุณ
อ่านออก รู้ อารมณ์
01:59 ตรงไหนเนี่ย
คุณเอาผมมาทิ้งอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้เอาคุณมาทิ้งผมเอาคุณมาส่ง
เอามาทิ้ง
ผมเอาคุณมาส่ง
เอามาทิ้ง
ไม่คือผมเอาคุณมาส่งไง
เอามาทิ้ง
นี่ผมมาส่งคุณถึงบ้านเลยนะ
เอาทิ้งไว้เลย เออเอาทิ้งไว้แล้วไม่ต้องมาอีกเออ
<laughs>
เออเออ
คือผมเอาคุณมาส่งแล้วเนี่ย
เออ รู้แล้ว
คุณต้องบอกลาผมก่อนดีเอาหาย
เอาไม่เห็นงั้นเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ
ฮือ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 บาย
อะไรวะ 7 bye bye เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่นด้วย
บาย โอเคถ้าว่างนะ
จริงๆก็ว่างแหละแต่วันนี้ติดธุระนิดนึง
โอเค
พรุ่งนี้นะคุณไว้เจอกันโอ้โหวันอาทิตย์ผมมายันมาให้ตั้งแต่เช้ายังได้เลย9
แล้ววันอาทิตย์อะ จัดเต็มเหรอ
โมงอ่ะผมบอกเลย
เอ้ยไม่เห็นน่าดีใจเลย
ทำไมอะ9 โมงคุณไม่อยู่
มาทำอะไรอ่ะ วันอาทิตย์มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าวันนี้เหรอ
ไม่ผมก็สนใจทุกวันแหละ
ไม่ทันแล้ว อาปากก็เห็นลิ้นไก่
แต่คือ อ้าวคุณเห็นผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ก็เดี๋ยวรู้ว่าผมเป็นคนยังไงวันอาทิตย์ไง
แค่ อุ้ย
แล้วนี่คุณต้องทำงานต่อป่ะเนี่ย
เอ่อทำงานต่อไหมก็
มาแล้วครับ
รอดูมาม้า มาไปผมก็ไป
โอเคผมฝากสวัสดีมาด้วย
ได้สวัสดีตรงไหน
อะ
สวัสดีตรงแบบ ตรงอกม้าเลยไหม
<laughs> ไม่เป็นไรเว้นระยะก็ได้ผมว่า
ไม่อะไรอะเอาเลยอะ โอเค
ใช่โอเคไปแล้ว
ไปขับรถดีๆครับ
ได้เลยครับ
ปิ๊งปิ๊งนะ